อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่หมูหันนะครับผมพี่น้อง
สวัสดี FC พี่หมูหันนะคะ
นะครับ
ครับ
มื้อนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ พี่น้องค่ะพี่หมูหันมาเยี่ยมฮอดฟาร์ม
แม่นครับ
ครับ
ได้เบิ่งตอนน้ำคลิปน้ำ
ครับ
YouTube น้ำเพจ
ครับ
แม่นครับ
มาเพิ่นไปเยี่ยมฟาร์มมาเลือดลอย
ได้หลาย แม่นครับ
ครับ
หลายๆอัน
ตลาด
อันพี่ครับผมบอกเลยความจริงว่าพี่
น้ำ
ผมติดตามพี่ตั้งแต่พี่ไปทำคลิปใหม่กับแพรวพราวไปขึ้นครูกับคุณครูอะไรนะที่ไปขอเห็ดคลิปน้ำเพลินไหม ครูโรมอะไรนะ
บุรพาน
อ๋อคุณร่มบุรพา
ครับผมเห็นคลิปยูทูบมาก่อนผมเห็นพี่ไปขึ้นครูน้ำเพลินแล้วเงินยูทูบก้อนแรกก็เอาไปให้เขาแมนว่าครับแมนว่าไปแบบว่า
ไปไหว้ไปไหว้ค่ะ ไปไหว้
ครับแฟนผมติดตามพี่อย่างไรตอนนั้นเลยครับ ติดตามมาตลอดโดยเฉพาะแฟนผมติดตามทุกๆคลิปของพี่นะบอกผมฟังทุกคลิปเลยว่าสิมาวันแพ้วพราวหูเลยว่ามือนีบ่ยูมือนีบ่ยูมือนีบ่ยูนะครับ
FC ตัวจริงแมันวะค่ะ
ตัวจริงครับตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ครั้งแรกตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ครั้งแรกกับอาจารย์ลมบูรพา
ค่ะ
จนถึงมือนี้จะมาดังแล้ว
แม่นครับ
ดังมาคักแล้วนะครับมือนี้นะครับ
บ่ดังดอกค่ะก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเก่านี่ล่ะ
อือหือ ต้องเก้าครับ
ครับ ผมถามนะครับวันนี้เป็นอย่างเขาก็มาเลี้ยงงัว
แต่ก่อนปกติน่ะเจ้าของน่ะจะมักเลี้ยงงัวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก่อนนั่นมันจะเป็น
งอหู
บางัวหู
หูบาซิน
บาซินเนาะค่ะ
ครับ
ที่ราคาแพงๆบ้านเจ้าของน่ะจะทุนบ่หลาย
ครับ
อันนี้จะเล่าให้ฟังว่าจะทุนบ่หลายแล้วก็ พ่อได้กันกับผู้นี้ที่แรกน่ะพ่อจะเอางัวให้แม่หนึ่ง
ครับ
มาต่อยอดเจ้าของก็มีสวนยางมีหยังอยู่ แต่ว่าบ้านก็เอามาขายแล้วก็ซื้อบาซินมาเลี้ยง
ครับ ครับ
พ่อเลี้ยงอันนั้น คือเฮาผสมออกมาล่ะมันสวย
ครับ
ขายได้ราคาเป็นแสนก็มี
ครับ
ก็เลยติดใจคือมักเลี้ยงตั้งแต่น้อยพ่อแม่ก็พาเลี้ยงอยู่แล้ว
ครับ
สมัยน้อยๆนั่น คือถ้าไอ้หมูหันเคยเลี้ยงงัวสมัยตะกี้สิฮู้เนาะว่า เด็กน้อยเสาร์อาทิตย์นี่ต้องไปเลี้ยงงัวไล่งัวไล่ควายไปเลี้ยง ไปหากินข้าวปลาเล่นน้ำห้วยน้ำคลองตะกี้
ครับ ครับ
มันก็เลยติดเป็นนิสัยค่ะพอมาเลี้ยงงัวหูแล้วเจ้าของกะ
ครับ
เริ่มมา ติดงัวหูแล้วก็เลี้ยงก็ได้ ถือว่าราคาดีช่วงนั้น แล้วก็เจ้าของจะมีว่าคือไปซื้องัวหมัน
ครับ ครับ
งัวที่สมติดยากบ่เป็นงัวหมันงัวอ้วนสมติดยากงัวที่ นำไทบ้านเพิ่นสมติดยากแล้วเพิ่นจะขายราคาถูก
ครับ
เจ้าของจะซื้อมาแล้วก็เอามาเฮ็ดท้อง
ครับ
แล้วก็จะขายในราคาเท่าตัวเลย
ครับ ว่าไงว่าเขาไปหาสื่อว่าที่เขาจะผสมติดยากมาแก้ไขปัญหาให้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่นเริ่มต้นคือแบบนี้เพราะว่าเฮาทุนหน่อย
ครับ
แล้วก็เฮาก็ไปซื้องัวถูกมาแล้วก็มาเฮ็ดขาย
ครับ
ก็เลยได้ประสบการณ์ตรงนี้มา ก็ถูกนายฮ้อยตั๋วดูหลายอยู่ค่ะถูกตั๋วหลายจากนายฮ้อยนี่ถูกตั๋วหลายแฮง
ครับ
ก็เรียนรู้โดยตัวเจ้าของเอง แต่ก่อนเจ้าของขาดีไปได้มาได้กะ จะลงสนามลง ตลาดงัวเอง
ตลาด
ครับ
เรียกงัวเองค่ะแต่ทุกมื้อนี้งัวทองงัวบ่ทองนี่เบิ่งได้ฮู้
ครับ ครับ แต่วันนี้เขามีประสบการณ์แล้วเนาะแต่ได้พี่เห็นไปเฮ็ดคลิปว่าเอาน้ำกากน้ำตาลผสมอาหารอย่างงัวกินคนก็โทรหาแตกตึมๆครับ
แม่นค่ะ
<laughs> โทรหาคุณเฮียปุ๊กครับ3เอแลนด์นะครับ ตัวนี้ผมถามนะยุนี่เขาใส่อาหารอย่างตัวนี้
ของ CK ครับ
ของ CK ค่ะ
CK
ครับ
CK เป็นหลักเพราะว่าเพิ่นสิไปเอาอยู่
ครับ
3A Land คือไปซื้องัวเอฟเริ่มต้นคือว่าเฮาเลี้ยงงัวบราห์มันแล้วก็อยากมีงัวงามๆก็เลยไปเอางัวเอฟมา
ครับ
ก็เลยไปฟาร์ม เฮียปุกนั่นล่ะ
เฮียปุก
ครับ
3A Land ก็ได้ก็ถามอาหารเพิ่นว่าเพิ่นใส่อาหารหยังงัวจังอ้วนนะค่ะก็ได้มากก็คือ
ครับ ครับ
CK ตอนนี้อยู่ฟาร์มนี่ก็ใส่
ครับ
CK อยู่ตลอดค่ะ
ครับ พี่ผมถามนะตะกี้ผมเห็นว่าบันๆธรรมดาเต็มคอกอยู่วันนี้พี่ขายเอาหมดเลยป่ะครับตัวนี้
เต็มข้อขายออกเบิดยังอยู่แม่นึงให้ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงดูแล
ครับ
เพิ่นเอาไปลำเนี่ย
ยังแม่หนึ่งค่ะบ้านนี่ก็มีแต่ F1 ละกะซื้อเลือดร้อยเข้ามาเบิดเลย
ครับ
เพราะว่าเฮามีข้อคิดว่า เฮาเลี้ยงบราห์มันธรรมดางัวธรรมดา ออกลูกมาปีหนึ่งกินอาหารเท่ากันกินเฟี้ยงกินยาเท่ากัน
ตั้งท้องซ้ำกัน
ครับ
ตั้งท้องซ้ำกันออกลูกเลี้ยงซ้ำกันแต่พ่อขายราคาต่างกัน
ครับ
30,000 40,000 50,000บ่เกินนี้
ครับ
สำหรับลูกปีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
งามสุดก็ได้50,000สูงสุด
ครับ
ก็เลยว่า มันเสียเวลา
ครับ
เฮาก็เลยว่าพ่อมีทุนอยู่ล่ะกะเฮาพอมีกำลังทรัพย์อยู่ก็เลยอยากลองเลี้ยงเลือดร้อยเบิ่งคือเลี้ยงอยากเลี้ยงดีล่ะกะเพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วศึกษาข้อมูลอยู่แล้วค่ะว่าเลือดร้อยนี่พอลูกออกมาถ้าสวยถ้าเป็นตัวแม่ที่สวยก็ราคา แสน up ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะตามความงามมัน
ครับ ครับ
ก็เลยว่ามันคุ้มค่ากว่าก็เลยเริ่มจะเลี้ยงเลือดร้อยอนาคต ว่าตอนนี้นะอยากสะสมให้ได้เดือนละแม่
เดือนละแม่ โอ้
โอ้โห
เดือนละตัวละ500,000 12 5เป็น60 6 ล้าน
คือแบบว่า เนี่ยคือเฮากับมีทางรายได้อยู่แล้วก็เฮามีรายได้หลายทางนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เฮามีแบรนด์ของเจ้าของนำ
ครับ
ขายสินค้าของเจ้าของนำหลายๆอย่างก็เลยว่าอยากสะสมให้ได้เดือนละแม่
ครับ
คืออยากได้ ให้ได้10แม่เป็นอย่าง
ครับ เป็นยังหน่อย
นะคะแม่ค่ะเป็นอย่างหน่อย
ครับ
ก็จังจะมาต่อยอดว่า10แม่ออกลูก10ก็เป็น20ประมาณนี้นะคะ
ครับ โอ้ สุดยอดครับ ผมจะถามว่าพัฒนาการของพี่เนาะ <laughs> ผมจะถามว่าเบิ้งถ่ายให้คลิปให้พี่เลยนะครับวันนี้นะครับมื้อนี้เขามีที่มีงัวขายของน้องพี่เนาะมื้อนี้เนาะ
มีค่ะว่าจะมีสิปล่อยงัวเอฟออก
F
จักสองตัวมั้ครับ
แม่นครับสองตัวครับ
สองโตค่ะ
ครับ
นี่งอ F สองตัว
พี่มีอย่างสิเชิญชวนหรือว่าครับให้ครับหมูหันว่าให้มาเลี้ยงงัวเราซื้อวางไหนนะพี่เลี้ยงงัวมันโอกาสที่ขาดทุนมีบ่เลี้ยงหรือได้กำไรหรือว่าเลี้ยงแล้วมันได้ไหนเนี่ยครับพี่
การเลี้ยงงัว ถ้าเฮาใจร้อนน่ะขาดทุนค่ะ
ครับ
เลี้ยงงัวนี่ เฮาลงทุนซื้องัวปีแรกปุ๊บบ่อนว่าเราจะเห็นกำไรภายในปี2ปีเดะ
ครับ
ปีแรกคือปีการที่ลงทุน
ครับ
พอลงทุนแล้วลูกออกมาเราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆว่างัวมันเป็นงัวเศรษฐกิจอย่างเดียวที่เราสามารถที่จะกำหนดราคาขายได้
ครับ
คือสมมุติว่าเขาซื้อเราคือแต่ก่อนเราเลี้ยงเขาซื้อเราคือแต่ก่อนเลี้ยงงัวหูเนาะค่ะ
ครับ
100,000เราบ่อยากขายเราอยากได้ขาย140,000 เราก็กำหนดได้
ครับ
ก็จนมีเจ้าของที่พอสู้ราคาได้เราก็จั่งขายจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
มันเป็นงัวเป็นเศรษฐกิจ เป็น อาชีพที่สามารถที่จะเรียกร้อง รายได้จากเราได้คือหาสามารถที่จะตั้งราคาได้
สามารถเฮาเฮ็ด ตั้งราคาได้
ครับ
แล้วก็การเลี้ยงงัวเฮาอย่าเลี้ยงใจร้อนค่ะถ้าใจร้อน
ครับ
ถ้าอยากขายตอนนี้คือจั่งใดเราก็บ่ได้กำไร
ครับ
ถ้าเราอยากขายแบบ
เพราะว่าเขาจะเขาห่อนเขามากดราคาเขาเนาะ
แม่น นายฮ้อยก็รู้เดะว่าถ้าเราอยากขายถ้าเราร้อนนี่เพิ่นก็ยิ่งกดราคาเราเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ
มันมีอยู่แล้วล่ะเจ้าของจริงๆที่จะมาซื้องัวเรา
ครับ
มีอยู่แล้วค่ะต้องรอเวลา
ขาด มันขาดทุนยากอยู่เนาะเพราะว่าอันเพิ่นขายเพิ่นเหนียวมากเพิ่นก็ได้ขายแม่นบ่ครับ
แม่นขาดทุนยาก งัวนี่
ขี่ก็ได้ขาย
ซุ่ม
ออกลูกมาเรื่อยๆก็คือเป็นกำไรไปเรื่อยๆค่ะ
ขี้ฝุ่นเป็นฝุ่นเป็นหยัง
ครับ
มันได้เบิดทุกอย่างเนาะ
เอา ป้าพี่ต้อมคนรอครับพาหวยเบิ่งงัวที่นี่ครับ
อ๋อครับผม
มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นุ้ยนะครับที่มาให้ความรู้พี่น้องตั้ง7นาที8
ค่ะ
ได้ครับ
นาทีครับ
ค่ะ
เอา
ไปเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกก่อนสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
ไป ครับผม
ไอ้งัวตัวนี้ซื้อมาได้ครับพี่งัวตัวนี้
ไอ้ตัวนี้นำเข้าจากไอ้3 เอแลนด์ครับผมอยู่เรื่องนกท่านี่แหละครับ
ครับบ้านเดียวกันกับพ่ออยู่เนาะไอ้เนาะ
นกท่า แม่นครับเป็นแล้วกันครับ
ตัวนี้คือแม่ของเขาตัวนี้เป็นซื้อครับไอ้งัวตัวนี้เขาตั้งซื้อหรือยังเป็นของเจ้าของอะ
ไอ้เรื่อยๆตั้งชื่อยังครับ
หรือ
ซื้อดอกแค่มาเพ่งดอกแค่
โอ้ยดอกแค่เพลงหมอลำไปเลยครับได้ยินทุกอันนี้ก่อนเวลาเพลงนี้เขาจะเพลงดอกแค่ประชันกันหลายคนพี่น้องครับ
ดอกเค <laughs> ครับผม แม่นครับ เพิ่นมาช่วงดอกแค่ผู้ดีเพิ่นมักดอกแค่ครับเพ้ลง
โอ ตายแล้วนี่แหละงัวหมอลำก็ต้องซื้อหมอลำพี่น้องครับ
ซื้อหมอลำซื้อหมอลำครับผม
พี่น้องครับงัวตัวนี้นะครับแม่ลูกของเขาครับได้คาร์ฟแชมเปี้ยนงานสกลนครครับก็คือ ที่แรกครับมัน ได้ราคาลูกเขาตัวละ800,000พี่น้องครับตอนนั้นนะครับที่นี่เพิ่นก็เลยบ่ขายแล้วตัวนี้ครับเพิ่นราคาน่าจะเป็นล้านกว่าพี่น้องครับแต่ที่นี่นะครับพี่ต้อมเลยตัดสินใจเอาแม่เขามาเลย
ครับผม
ตอนนี้สถานะแม่เขาท้องว่างที่ไหนครับพี่
ตัวนี้ท้องครับตอนนี้ครับท้องตั้งท้องอยู่ครับ
ผสมตัวอะไรไปนะครับพี่
ไอ้ให้ปลุกสมอย่างไรอยู่ในใบครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้ครับ
เอาพี่น้องครับงวดตัวนี้นะครับลูกของเขาเป็นคาร์ฟแชมเปี้ยนก็คือช่วงอายุ7 ถึง 14 เดือนนะครับงวดตัวนี้ครับก็คือลูกเขาได้แชมป์แล้ว ตัวนี้จุดเด่นเขาคือโครงสร้างที่ง่ายครับพี่ต้อมสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่นครับ ผมร้อยตอนทหารเนาะตอน160 162ครับผม
162
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้สูง160 up เนาะตัวนี้เนาะท้ายสูงขึ้น160
แม่นครับ
up เพราะเป็นงัวเฟรมใหญ่
สูง ครับสูงแห้งครับ
แล้วก็เป็นงัวโบดครับลำโตยาวนะครับลำตรงนะกระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้นะครับผสม เลดชิป
เลดชีตเนาะ
โอ้เลดชิปเป็นวัวทั้งหมดวัว 11 แกรนด์แชมป์อเมริกานะครับเป็นวัวที่เขาเรียกว่าเป็นแชมป์ของอเมริกาทั้งหมด 11 สนามนะพี่น้องครับตัวนี้นะครับเลดชิป ถือว่าผลงานธรรมดาแล้วก็งัวตัวนี้เป็นโครงสร้างที่ใหญ่แข้งขาดีเนื้อหนังดีออกโบดครับตัวนี้นะครับเชื่องเนาะ
แม่นครับเชื่องครับ
มันในลูกกี่ตัวแล้วเฮียปลูกว่าตัวนี้ ท้องสอง
ท้องสอง
โอ้เสือสดๆเลยตัวนี้แสดงว่าออกลูกมาก็ได้เงินคืนแล้วตัวนี้
สาธุครับ
<laughs> ท้องจะเลยครับว่าตัวนี้
อันนี้ครับ
ท้องกี่เดือนนะครับ
จะเข้าห้านะครับ
จะเข้า5 เดือนเนาะต้องขอโทษหลายพอดีเพิ่งส่งมอบกันจริงๆอาทิตย์ที่แล้วส่งมอบวัว
แม่นแม่นครับผม
ผมติดอะไรเนาะผมติดงานพอดี
รับเสด็จบ่ครับ
ผมรับเสด็จครับผมเลยบ่ได้มาผลที่แล้วแล้วหูอีหลีผมติดรับเสด็จได้บ่ได้มามื้อนี้เลยมาทายเบิ่งให้ฟังว่านี่เพิ่นซื้องัวตัวนี้เขามาในราคาเท่าไหร่นะครับบอกได้ไหม
ครับผม ก็ <laughs> ไม่
เครื่องล้าน
ครับผมมันแพงแพงอยู่ครับสมควรอยู่
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับซื้อ ครึ่งล้านแล้วเนาะ
ครึ่งล้าน ครับผม
นะครับครึ่งล้านพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ซื้อมาตัวนี้ก็คือซื้อมาในราคาครึ่งล้านพี่น้องครับ อ่ะนะครับ สวย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ คือแม่เขาให้ลูกเก่งการซื้องัวซื้อควายต้องซื้อแม่ส่งลูกครับ นะวันนี้เขาส่งลูกคือ 3A24 ครับผ่านเข้าไปเห็นพี่น้องเบิ่งแล้วอยู่ 3A ครับ ไปดูตัวต่อไปที่ตัวไหนจะขายนะครับ
ครับผม
โชว์ก่อนเพิ่นมีงัวงามแล้วนะครับ เพิ่นซื้อแม่ลูกให้ลูกแกนแชมป์มาแล้วนะครับมาธรรมดาครับตัวนี้นะครับ
<laughs>
ลูกเขาชื่อโมโม่นะครับ เฮียผูกแล้วสีฟัดไข่ลูกของเขานะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องครับว่าเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องงัวตัวนี้ครับอาจจะตื่นผมจังหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังครับพี่นะครับ งัวตัวนี้ซื้อมาจากไสครับพี่
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์
แม่น
ตัวนี้เขาได้รู้ว่าตัวละพี่ ประมาณ
ท้องสามครับ
ท้องสามไม่นี่เนาะนะครับ ตัวนี้ผมว่าผสมไปสามตัวแล้วพี่น้องครับตัวนี้ในลูกที่สามในท้องนะครับ
ครับผม แม่นครับ
กา
ท้อง7 เดือนแล้วครับตัวนี้
ท้อง7 เดือนนะพี่เนาะ ออกเดินหนานะครับ
8 เดือนแล้วเนาะ
ตัวนี้นะครับ คือวงไกลๆว่าตัวนี้เป็นงวดที่น้ำเข่ามาไม่จะเป็นเลือดลอยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวที่สามในท้อง ผสมตัวได้ไหมเนาะพี่จำได้บ่ให้พี่ขวดให้แล้วนะครับเอาพี่น้องครับ
มัน อยู่ในใบนะครับ
เอาจังซี่เดี๋ยวผมขอเอาก่อนมือนี้พี่ต้อมเล่าจากตะกี้แล้วเลี้ยงงัวบานๆเขา
แม่นครับ
มื่อนี้เพิ่นโละทิมเมิดเพื่อสิมาเลี้ยงเป็นงัวบรามันเลือดลอย เขาห้องในชำนาญการไปเลยเนาะพี่เนาะคนที่ชำนาญการคือพี่นิลุยเราหัวถือมาได้ใส่
ครับผม แม่นแม่นครับคือ
นะครับ
เพิ่นจะหูจักเองเพิ่นนำเขาผมทำหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวครับ
ที่เลี้ยงอย่างเดียว
ครับเพิ่นคือนำเขาจากใบอยู่นี่ครับใบมันอยู่นี่นี่เบิด
อ๋อครับ
การท้องกันยังอยู่นี่นี่เบิดครับผม
ครับตัวนี้นะครับทองแล้วเดินหน้ากันกินน้องพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้นะครับก็คือจุดเด่นของเขาคือเป็นงัวที่เฟรมใหญ่ครับก็คือ อ้วนนะครับแล้วก็ลำโตสมส่วนนะครับแล้วก็นี่เป็นงัวโบดพร้อมครับตัวนี้นะครับ เป็นงัวแดงโบดครับแล้วก็ท้องสองท้องสามในท้องนะครับแข้งขาดำนะครับลำโตดีนะครับ นี่นะครับ พี่ครับคิดว่างวดตัวนี้พี่ว่ามาของไหนของเขาที่ว่าพี่เป็นคนเลี้ยงเนี่ยเอา
ผมมักมันโครงสร้างมันใหญ่ครับ
โครงสร้างมันใหญ่เนาะ
ครับโครงสร้างใหญ่ครับลำตัวมันใหญ่ยาวดีครับ
ครับ
แต่ผิดตะมองตรงนี้เด็กแอนนิดนึงนะครับ
อ๋อ
ทีเนาะครับผม
แสดงว่าเพิ่นเบิ่งผมหลายเพิ่นมักถุงจักตีงัวแล้วไว้
ครับผมมันขั้นมาตรงบันไดครับผม
ครับหลังบ่ตรงบันไดเนาะแต่ผมว่ามันก็สมส่วนมันแหละครับก็คือในเรื่องโครงสร้างแล้วก็หลังกล้ามเนื้อหลังที่หลายนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับครับ ครับ แม่นครับ แต่พันใจลูกงามนะครับก็เลยไปเห็นลูกเพิ่นนำ
อ่ะพี่น้องครับว่าเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับตัวนี้เลือดไหลวะพี่ตัวนี้
ครับผมรถร้อยกันครับ
เขาซื้อมาได้จังหวัดใดครับตัวนี้
ตัวนี้มาจากไอ้ โคราชครับตัวนี้โคราช
โคราชเนาะตัวนี้
แม่นมาอยู่ตัวนี้โคราชเนาะ โคราชครับผมท้องสาว
แม่สองสาวนะครับเนาะ
เนี่ยตัวนี้ท้องสาวครับ
อ๋อซื้อในวงการนี่คือพี่นิลุยมาครับแต่ว่าซื้อเหรียญซื้อพี่ยุ้ยมาครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ผมต้องขอโทษด้วยบางเธอผมบ่ได้ไปอันนั้นปานใดเนาะคือว่าเอ่ยกันจะบ่สองคนซื้อยุ้ยนี่ครับ
ครับเพิ่งก็ซื้อเองเพิ่งก็ซื้อยุ้ยครับอันนั้นซื้อนี่ลุยครับผม
โอ้ โอ้ผมต้องขอโทษด้วยพี่เด้ออันนี้คือเมียผมเหมือนเป็นติ่งของพี่นะครับแต่ผมหังว่าได้เบิ่งทุกคลิปมาไหนครับพี่นะครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับเพิ่งก็จังซี่ ครับผม ครับ
เอานะครับตัวนี้คือ ทองสองในนี่นะครับแต่ว่าเบื้องหล่นธรรมชาตินะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้เบื้องจากค้านเขาแล้วที่นี่ว่าตัวนี้หล่นธรรมชาติบางหันมันโทรศัพท์มันห่อนไม่ได้ตัดไปนะครับเอาตัวนี้นะครับซื้อมาได้ใส่กับพี่
ตัวนี้มาจากไอ้โคราชครับผม
โคราชเนาะทองละ2 เดือนนะพี่เนาะแต่ว่าทองละ2
ครับผม
เดือนแต่ว่าพอพันธุ์เขาบ่มั่นใจเพราะว่าเพิ่งนี้พี่บ้าวต่อมเล่าเพิ่งฝึกเลี้ยงงัว
แม่นครับ
นะเพิ่นเลยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก
แม่นครับมีเบิด
อ่านออกอยู่แต่ว่ามันแบบไงว่ามันหลายโหมันมีหลายตัวเนาะ
แม่นครับอยู่นี่เบิดด้วยแฟมอยู่นี่ครับหลายเพราะว่า
เดี๋ยวแฟนคลับพี่รัชดาผมเด้อผมต้องขอโทษก่อน <laughs> แล้วเราเพิ่งมาเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงเลือดลอย
ครับผม
นะครับมันต้องได้ฝึกในการเบิ่งใบเพชรดีกีใหม่เพื่อนครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นเลือดลอยครับซื้อมาทางโคราชครับพี่น้องครับทองละ2 เดือนครับตาพี่ดูตัวต่อไปครับทีนี้นะครับ
ครับผม
เอาพี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะเป็นเลือดลอยเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เขาซื้อมาน้ำเขามาจากฟาร์มในเนาะพี่ว่าตัวนี้
ไอ้นี่ครับไอ้เพิ่นไอ้ยุ้ยตัวนี้จากไหนนะ สารคามเองตัวกันนี่ น่าพอจะใส่ก่อนตัวนี้ บุรีรัมย์ครับผม
ตัวนี้มาจากบุรีรัมย์นะครับเนาะ
เพิ่นเป็นคนสั่งซื้อครับผมโทษได้หลายครับผม
ว่าเป็นยังครับพี่เพราะว่าเขาเป็น
อันนี้ท้องแยกเพศ
ท้องแยกเพศ 4 เดือนเนาะ
4 เดือน
เอาพี่ต้อมหน่อยครับพี่ดึงมันมาทางพี่แล้วเขาเสียให้เบิ้งทางพี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็น
เนี่ย มันรู้ว่าเห็น
ลำโตที่ดีๆครับนี่ เอาพี่น้องครับวันนี้คือเพิ่นเป็นมือใหม่ของวงการเลือดลอยครับตะกี้เพิ่นเลี้ยงแต่งัวหูนะกับงัวไทยบ้านเฮาแต่ว่าตัวนี้ลำโตยาวของน้องไอ้เนาะ
กำลังฮัดเกาหัดยัง ครับ ครับผมเงาแดงง่ายแห้งครับ
พี่น้องครับตัวนี้เห็นเบื้องต้นนะครับเป็นงัวทีแดงนะครับบาบันแดงนะครับลำตัวยาวนะครับ ยาวคักนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็โค้งสร้างดีนะครับ ตัวนี้ มันทองครับตัวนี้ที่ไหน
ครับท้องครับท้อง4 เดือนจะ5 เดือนนะครับ
แยกเพศนะครับเนาะ
แม่นครับท้องแยกเพศ
แยกเพศไปหาเดือนนะครับเนาะโอ้ตัวนี้คือว่าการเหนื่อยดีครับไอ้เนาะ
ครับดี
คอยรู้ตัวอะไรมั้งตัวนี้
นี่รวยตัวนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย ท้องที่ 3
ท้องที่ 3นะครับเนาะ ถือว่าเขางวดตัวนี้เป็นงวดที่เฟรมใหญ่อยู่ครับเป็นว่าไงว่ามันเป็นลำตัวที่ยาวนะครับกล้ามเนื้อดีเม็ดสีดีเข้มดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ คือดากแตกพี่นะครับ คือกล้ามเนื้อออกมาแตกแล้วนะครับ ในลูกเรา3ตัวนะครับ
ครับเชื่องเชื่องแห้งตัวนี้ครับ
เชื่องแข็งหน่อยเนาะหู้ครั้งเนาะ
ครับ คู่ฮักครับ
แต่ว่าคนเล่นดีครับ แล้วก็การตำแหน่งการเกาะจับที่หางกับสุดพี่น้องครับ
ครับเรียน
ถือว่าลำตัวยาวดีเลยตัวนี้นะครับ
ครับ
ไป ที่นี่นะครับมีขายอีก2ตัวได้เนาะ
แม่นครับอยู่ข้างกันนี่ครับตัวนี้
ไปนะครับ เดี๋ยวเบิ้งตัวแรกเลยนะครับ เขาไปทางไหนนี่ไปเขาได้อยู่เนาะ คือเอาสี่กันเลยเนาะแบบพันๆเนาะ
ครับก็ได้ครับ
ตัวนี้เดินได้ว่าตัวนี้
ตัวนี้ไอ้ลูกซีใบครับผมเป็น F1 ครับผม
ลูก CYF1 นะครับเนาะ
แม่นครับเมืองลูก
ตัวนี้ลูก CYF1 อายุกี่เดือนนะครับไอ้
เฮียปลูกเลยครับกี่เดือนแล้วฮะ
เอาบ่เป็นหยังนะครับ
ครับ
เอานะครับ
ตุ๊ประมาณ11 เดือน
เดี๋ยว ประมาณ 17เดือนนะครับ
ซื้อมาจากเฮียปลูกครับสองตัวตัวนี้เป็นลูกฮอตครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับออกข้างนอกก่อน ตัวนี้ลูก CY06 นะพี่เนาะ
แม่นครับผม
อายุประมาณ17-18 เดือนนี่เป็นงัว F1 นี่เป็นมีดหลอดครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงัวโบดครับพี่น้องครับโบดเข้มนะครับตัวนี้นะครับโบดเข้มแล้วก็ เนื้อหนังดีครับตัวนี้นะครับเอามาแล้วนะครับ เป็นงัวโบดเข้มเนื้อหนังดี อยากจะเบิ้งตัวจริงได้เดี๋ยวให้พี่ต้อมเล่าเฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ้งอีกทีนึงเพราะว่าบางเทื่อเขาเบิ้งยากเนาะแต่นี่ตัวนี้อายุ17เดือนครับลูก
ครับผม
CY096 ครับ ให้เบิ้งครับเป็นงัวโบดไว้ตัวนี้
แม่นครับ
เครื่องเพชรดำอยู่เนาะ
ครับ
นะครับเป็นงัวโบดเครื่องเพชรดำนะครับเม็ดสีแดงยังแสบตาตัวนี้ครับ ไอ้ขายบาทของตัวนี้ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้16ครับผม
16คือ
หนึ่ง
160,000 บาทนะพี่เนาะ
แม่นครับต่อได้ครับผม
ราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับตัวนี้
แม่นครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเม็ดสีได้พี่น้องครับเป็นงัวที่โบดคอก
ตัวนี้จด F1 เรียบร้อยแล้วครับ
มีใบประวัติพันธุ์หน่อยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้คือ F1 ครับไม่เป็นเลือดลอยครับพี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้160,000 บาทครับตัวนี้นะครับ อ่ะตัวต่อไปได้ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้คือกันครับราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ครับผม ครับอันนี้เป็นลูกฮอตครับผมลูกฮอต
คือ ตัวนี้ลูก Hot XP 137นะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ให้เขาหันหนาด้วยนะครับ
ไปลูก
<laughs> อ่ะ ขออยากพี่น้องเบิ้งครับตัวนี้นะครับเป็นลูก Hot XP 137พี่น้องครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัว F เหมือนกันนะตัวนี้ เป็นวัว F1 กันไว้
ครับผม F ถึงกันครับ
ราคา
F
160,000 บาท
ครับซ้ำกันครับ
พี่น้องครับเบิ้งตัวนี้ครับเบิ้งเขายืนครับตัวนี้เนื้อหนังดีครับตัวนี้นะครับ เอานะครับมาพี่ที่นี่ครับมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเขาหูแล้วนะครับ ราคาตัวละ160,000 บาท สามารถต่อรองได้ครับมาที่นี่นะครับ
แม่นครับ
เอานะครับพี่ต้อมครับมาที่นี่ถ้าเพื่อสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเฮานี่หรือว่าจะมาซื้อของเฮานี่ บ้านที่อยู่ไสครับนี่
บ้านอยู่บ้านหินเหล็กไฟครับบ้านหินเหล็กไฟ
ครับ
ตำบลสร้างมิ่ง
ครับ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ครับมีเบอร์ติดต่อครับพี่
มีอยู่ครับ
เบอร์ยังเนาะครับ
095
095
221
221
4947ครับผม
4947นะครับ
ครับผม
มีอะไรฝากถึง FC หมูหันหรือ FC ไอป่ะครับตัวนี้
ก็ ฝาก ติดตามครับผมฝากติดตามไอ้ ของพี่หมูหันเนาะ
ครับ
FC พี่หมูหันก็ติดตามต้อมน้อยน้ำแน่ครับผมไอ้ช่อง
ครับ
YouTube ไอ้นิลุย Channel นะผมพี่น้อง
ครับ
นะผมก็ฝาก จากไหนนะครับผมก็ตื่นเต้นหลายคือผมเป็น FC พี่หมูหันเหมือนกันครับผมติดตามพี่ตลอดด้วยกันนะครับ
ครับ
บ่ว่าพี่ไปทางไหนทางไหนก็ผมก็เบิ่งคือกันนะผม
ครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆที่เขียนหมูหันครับพี่ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ